สวัสดีครับผมพูนทรัพย์นะครับช่อง YouTube by พูนทรัพย์ Facebook พูนทรัพย์นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิป วิดีโอที่ สิบสี่ นะครับในการ ให้ความรู้นะครับแล้วก็ เปิดแบ่งปันพระเครื่องให้ทุกท่านบูชานะครับ ทางผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ ช่วยกดติดตามให้นะครับหากท่านใดชอบนะครับในการนำ ในการนำเสนอของผมนะครับก็ช่วยกดติดตามให้ผมบ้างนะครับทุกรายการที่ผมนำมานะครับผมรับประกันแท้หมดนะครับ หากท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาก็สามารถกดได้ที่เบอร์นี้นะครับตรงนี้นะครับหรือช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะขึ้นเบอร์ ตัวใหญ่ๆชัดๆให้ทุกท่านอีกทีนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้นำ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับมาหลายพิมพ์นะครับมา เสนอให้ทุกท่านบูชากันนะครับก็จะมีพิมพ์ หางหงส์นะครับ พิมพ์สังคติจุดพิมพ์นิยมมีเข็มพิมพ์พระศกจุดนะครับ นำมาให้ทุกท่านบูชากันนะครับส่วนพิมพ์สายสิญจน์นะครับผมได้ทำ วิดีโอแยกไปแล้วนะครับ มาเริ่มที่องค์แรกกันเลยนะครับก็ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ หางหงส์นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอให้สาระความรู้ก่อนนะครับ วิธีการดูพิมพ์หางหงส์นะครับ ก็ ดูพิมพ์โดยรวมนะครับพิมพ์เขาประมาณนี้นะครับ พระองค์นี้อาจจะเก่าไปหน่อยนะครับอาจจะ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับแต่มันมีจุดนะครับที่บ่งบอกว่าเป็นพิมพ์หางหงส์นะครับ จุดเด่นๆของพระพิมพ์นี้นะครับที่ว่าเป็นพิมพ์หางหงส์นะครับให้ทุกท่านดูพิมพ์โดยรวมนะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้นะครับ ตรงปลายเนี่ยเขาจะแหลมนะครับของพิมพ์หางหงส์นะครับแล้วก็ นิ้วโป้นะครับจะมีเนื้อเกินออกมาแหลมคมนะครับ หากพระสภาพดีๆนะครับ พิมพ์นี้นะครับท่านจะเห็นแบบรอย แกะบล็อกแกะพิมพ์เนี่ยจะเห็นเป็นเป็นรอยแบบเส้นๆเยอะนะครับตรงช่วง สังกตินะครับแต่องค์นี้เก่าแล้วนะครับมองไม่เห็นแล้วนะครับ เรามาดูจุดเด่นๆนะครับจุดนี้ดีกว่านะครับ สองจุดนี้นะครับที่บ่งบอกว่าเป็นพิมพ์หางหงส์นะครับ เห็นไหมครับตรงปลายเขาจะแหลมๆนะครับ และตรง นิ้วโป้นะครับเห็นไหมครับจะมี เนื้อเกินออกมาเป็นเส้นแหลมๆนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอาพิมพ์อื่นเทียบให้ดูนะครับ องค์นี้เงาเงาเนี้ยองค์เงาเอ่อองค์เงาเงาเนี้ย เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ ดูนะครับตรงปลายเขาจะไม่แหลมนะครับเห็นไหมครับ แต่พิมพ์หางหงส์เนี่ยตรงปลายเขาจะแหลมนะครับเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินออกมาแหลมๆนะครับ อันนี้ไม่แหลมนะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นนะครับที่บ่งบอกว่าเป็นพิมพ์หางหงส์นะครับ อย่างองค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์หางหงส์แบบ หลังยันขยื่นนะครับ ให้สังเกตตรงยันนะครับยันเขาจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับจะเป็นเส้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 นนะครับอ่า แล้วก็หยดน้ำนะครับจะติดไม่คมชัดนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับ และจะมี เนื้อเกินในร่องยันตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ดูยันก่อนนะครับเห็นไหมครับ ยันเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ บล็อกนี้เขาจะเรียกว่าหลังยันขยื่นนะครับ ยันหลังเป็นแบบนี้นะครับ ไปที่ตัวบนนะครับที่อุณาโลมตัวบนนะครับในร่องยันนะครับ ในร่องยันตรงนี้ที่ผมชี้นะครับจะมีเนื้อเกินอยู่นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลมๆนะครับเป็นก้อนเหมือนออกกลมๆนะครับในร่องยันนะครับ เป็นเนื้อนูนๆขึ้นมานะครับ อ่าเรามาดูหยดน้ำกันบ้างนะครับหยดน้ำเขาจะไม่ค่อยคมนะครับ บล็อกนี้นะครับเห็นไหมครับ มาดูแบบคมๆนะครับคมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ในหยดน้ำนะครับ คมจะเป็นแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมครับอ่านี่คือคมนะครับ ติดชัดอ่า ดูมีความคมนะครับ อ่าครับผม และ เอ่อพิมพ์หางหงส์แบบหลังยันขยื่นเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะเจอแบบหนาๆนะครับเหรียญเขาค่อนข้างจะมีความหนานะครับ ครับผม ต่อไปเรามาดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์หางหงส์แบบติดรองเท้าบูทนะครับ พิมพ์หางหงส์เนี่ยในบรรดาเนื้อชินของสาย ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับก็ จะเรียกว่า ราชินีเนื้อชินนะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์หางหงส์แบบติดรองเท้าบูทเนี่ย จะหายากเป็นอันดับต้นๆของเนื้อชินในสายนี้เลยนะครับ จุดสังเกตก็ นะครับ ดูพิมพ์โดยรวมนะครับ มือของเขาจะซ้อนนะครับ มือจะซ้อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ มือซ้อนเป็นแบบนี้นะครับ มือซ้อนนะครับ แล้วตรงนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นหางหงส์นะครับ จะมีเนื้อเกิดออกมาแหลมๆนะครับ ครับผม ที่บ่งบอกว่าเป็นรองเท้าบูทนะครับ ให้สังเกตที่ผมชี้นะครับ จะเป็นรอยยุบนะครับ เหมือนพระใส่รองเท้านะครับ เป็นรอยยุบนะครับ เกิดจากบล็อกนะครับ ปั๊มออกมาเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดูคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ จะยุบนะครับ เป็นเหมือนรอยยุบ เหมือนพระใส่รองเท้านะครับ เลยเรียกพิมพ์นี้ว่า ติดรองเท้าบูทนะครับ หายากมากนะครับ พิมพ์นี้นะครับ พบเจอน้อยมากนะครับ และพวกติดรองเท้าบูทเนี่ย ข้างๆเท้าตรงนี้ ข้างๆเท้าพระนะครับ จะเหมือนเป็น เอ่อเนื้อจะยุบตัวลงไปครับ แล้วมีรอยหยักคล้ายฟันปลานะครับ ตรงที่ผมชี้นะครับ ข้างๆเท้านะครับ องค์นี้ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงกล้อง เห็นไหมครับ ข้างเท้าจะเป็นรอยยุบหยักๆคล้ายฟันปลานะครับ พิมพ์นี้นะครับ ใครมีเก็บก็ถือว่าเท่เลยนะครับ เพราะหายากจริงๆครับ สำหรับ พิมพ์หางหงส์ติดรองเท้าบูทนะครับ หายากกว่าพิมพ์สายสิญจน์อีกนะครับ ครับ ผมก็ได้มอบสาระความรู้ เกี่ยวกับการดูพระพิมพ์หางหงส์ให้ทุกท่านไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการดูนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะครับ บางคนเขาก็อาจจะดูแตกต่างจากผมก็ไม่เป็นไรนะครับ การดูพระแท้เนี่ย แต่ละคนก็ต่างมีเทคนิคเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ แต่ที่ผมนำเสนอนะครับ เป็นการดูในรูปแบบของผมนะครับ พิมพ์หางหงส์ตอนนี้นะครับ ก็ยังณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่พบเก๊นะครับ พิมพ์หางหงส์แบบหลังยันขยื่นองค์นี้นะครับหากท่านใดสนใจบูชานะครับ ทางผมเปิดให้ เปิดให้ทุกท่านบูชาที่หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับ ทุกรายการที่นำมาให้ทุกท่าน บูชากันนะครับผมรับประกันแท้นะครับผมมั่นใจว่าองค์จริงนะครับดูดีกว่าในวิดีโอนี้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามานะครับผมก็จะมีภาพ ให้ทุกท่านชมก่อนนะครับก่อนบูชานะครับ องค์นี้นะครับพิมพ์หางหงส์แบบหลังยันขยื่นนะครับ เหรียญจะหนาๆหน่อยนะครับองค์นี้นะครับหกร้อยห้าสิบ พร้อมส่งครับ ต่อไปเป็นพิมพ์หางหงส์แบบติดรองเท้าบูทนะครับหนึ่งในพิมพ์หายากสุดๆของสายยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ องค์นี้เปิดให้ทุกท่าน บูชาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย พร้อมส่งครับรับประกันแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวเก่าแห้งถึงยุคนะครับอ่า อันนี้ผิวเก่าแห้งถึงยุคนะครับ องค์นี้ก็ผิวเก่าแห้งถึงยุคนะครับอ่าผิวดำๆแห้งๆนะครับผิวไม่ได้เงาวิบวับนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์สังกติจุดนะครับอันนี้ก็โหเก่าคลาสสิกนะครับโห สภาพนี้นะครับเรายังดูความแท้ได้ง่ายอยู่นะครับ เชื่อมห่วงใช้แบบโบราณนะครับองค์นี้นะครับเปิดให้ทุกท่านบูชาที่ สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งครับ คลาสสิกมากครับ ต่อไปก็เป็นพิมพ์ เอ่อสังคติจุดนะครับเลี่ยมกรอบโบราณนะครับ กรอบแบบโบราณนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดให้ทุกท่านบูชาที่หกร้อยห้าสิบครับ รับประกันแท้นะครับหกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับผิวเก่าแห้งถึงยุคนะครับ สภาพไหนสวยไม่สวยก็พุทธคุณเท่ากันนะครับเราต้องเน้นที่ความแท้เป็นหลักนะครับ องค์นี้นะครับหกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับต่อไปเป็นพิมพ์ นิยมมีเข็มนะครับอ่า พิมพ์นิยมมีเข็มนะครับ องค์นี้ผิวออกดำๆนะครับผิวเก่าแห้งถึงยุคนะครับ เป็น พิมพ์เข็มหลังยันเรียบนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับองค์นี้นะครับ เปิดให้ทุกท่านบูชาที่เจ็ดร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับ โหเก่าคลาสสิกนะครับสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกเก่าๆนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ พระศพจุดนะครับผิวออกเงานะครับอ่า และมีติดคราบปลวกนะครับ องค์นี้เปิดให้ทุกท่านบูชาที่แปดร้อยห้าสิบพร้อมส่งครับรับประกันแท้นะครับ ต่อไปก็เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับโหผิวแบบเงาใสๆนะครับ พระสภาพใช้พุทธคุณนะครับ เนื้อก็จะมีพองๆบ้างนะครับ นี่ครับผิวเงาแบบใสๆนะครับ องค์นี้ก็เปิดให้ทุกท่านบูชาที่หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รับประกันแท้ครับ ต่อไปก็เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ องค์นี้ผิวเงาๆนะครับมีความใสๆครับเห็นท่านเห็นเงาไหมครับเงา เงานิ้วผมในในเหรียญนะครับอ่าผิวออกเงานะครับเงาสวยๆนะครับ พิมพ์พระศกจุดนะครับเปิดให้ทุกท่านบูชาที่เก้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รับประกันแท้ครับ ต่อไปก็เป็นพิมพ์พระศกจุดเหมือนกันนะครับอ่า พระผิวเก่าแห้งถึงยุคนะครับผิวไม่ได้เงาวิบวับนะครับผิวแห้งๆนะครับมีติดคราบปวกนะครับ พระสภาพใช้พุทธคุณนะครับใช้เพื่อการศึกษาได้นะครับ องค์นี้เปิดให้ทุกท่านบูชาที่หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รับประกันแท้ครับ ต่อไปก็พิมพ์นิยมมีเข็มนะครับพร้อมกล่องนะครับ เปิดให้ทุกท่าน บูชาที่ หนึ่งพันสองร้อย เออขอโทษครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ หากท่านใดสนใจ พระของผมนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ที่ขึ้นนี้นะครับ เพียงท่านนำเบอร์โทรนี้นะครับ ค้นหาเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใน ไลน์ นะครับ ไลน์ผมก็จะขึ้นนะครับ ไลน์ผมชื่อพูลทรัพย์นะครับ หรือท่านกดที่เพิ่มเติมนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้นะครับท่านก็สามารถติดต่อผมได้อีกหนึ่งช่องทางผ่าน ผ่านทาง Facebook นะครับ ก็ สามารถไปเที่ยวชม Facebook ผมได้นะครับไปเช็คเครดิตของผมได้นะครับ หากผมมีเวลานะครับผมก็จะทำ วิดีโอนะครับมาให้ความรู้แก่ทุกท่านนะครับแล้วก็นำพระมาเสนอให้ทุกท่านบูชากันนะครับ นี่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิป วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ